วันนี้เราอยู่กับสมพงษ์ แล้วก็ยูเอ็นครับ โอ้โห มีอะไรจะคุยไหมครับ มีอะไรจะพูดไหม
ครับ
ครับผม ผมชื่อ
ครับ
อยากไปไหน อยากไปไหนตอนนี้
กลับบ้าน
<laughs> อยากกลับบ้านนะครับ ตอนนี้อยากกลับบ้าน โอ้ กลับบ้านไปทำอะไรครับ กลับบ้านไปทำอะไร
มาช่วยแม่
ฮะ
มาช่วยแม่
เอาไปช่วยแม่ทำอะไร ไปช่วยแม่ทำอะไร
คอ
ฮะ
คอนะ
ทำอะไร
คอ
คออะไร ขายของ
นะครับ
อ่ะ ขายของเหรอ โอ้โห
ครับ ดูเผากรอบ
อ๋อ อะไรอีก ไปทำอะไรอีกอยู่บ้าน
มากินเผา
อ๋อ
เดี๋ยวจะกินเผา
ไม่กลับแล้วมั้ง อยู่กับ
กลับ
ไม่ ก็อยู่กับความนี่ไง
ไม่กลับบ้าน
อ๋อ กลับบ้าน กลับบ้าน ไม่คิดถึงความเหรอ
ไม่
อ้าว ต้องคิดถึงสิ คิดถึงความ คิดถึงบ้านเหรอ อยากกลับบ้านไปทำอะไรบ้าน
มาช่วยแม่สับ
ไปช่วยแม่ทำอะไรอีก
แม่เผากรอบเผา
อ๋อ โอเค
หอม หอม หอม
อ้าว ทำอะไร เซฟ
ครับ หอมให้
โอเค เอายูเอ็นล่ะ กลับบ้านไปทำอะไร
ไปดูทีวี
ไปดูทีวี โอ้โห ไปช่วยแม่ทำอะไร ช่วยแม่ทำอะไร
เลี้ยงน้อง
อ้าว ไปเลี้ยงน้อง โอ้โห สุดยอดเลย บ๊ายบายกัน บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย เรื่องวุ่นๆ วัยรุ่น เรือนนอนผูกรักครับ แล้วพบกันใหม่ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บาย